เปิดตัวแล้ว Honor Magic เจ็ด RSR Porsche Design รุ่นท็อปสุดพิเศษ ดีไซน์พรีเมียม พร้อมกล้อง Periscope สองร้อย ล้านพิกเซล ล่าสุดทาง Honor ก็ได้เปิดตัว Honor Magic เจ็ด RSR Porsche Design เรียบร้อยแล้วครับ ที่มาพร้อมกับการอัปเกรดที่เหนือขั้นกว่า Magic เจ็ด Pro อีกขั้น และเป็นรุ่นพิเศษที่พัฒนาร่วมกับ Porsche Design ด้วยครับ โดยมีสเปคตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดแปด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ สองพันแปดร้อย พิกเซล ความส่องสูงสุด ห้าพัน นิต มีค่า refresh rate หนึ่งถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิป Snapdragon แปด Elite มีแรมให้เลือก สิบหก กิกกับ ยี่สิบสี่ กิก ส่วนรอมให้เลือก ห้าร้อยสิบสอง กิกกับ หนึ่ง เทราไบต์ บนระบบปฏิบัติการ Android สิบห้า ครอบทับด้วย Magic โอ เอส เก้าจุดศูนย์ ให้กล้องหลัง สาม ตัวมีทั้งเลนส์หลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ โอ วี ห้าสิบ เค ขนาด หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสาม นิ้ว รูรับแสง หนึ่งจุดสี่ ถึง เอฟ สองจุดศูนย์ กล้อง ultra wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ มุมมองกว้างสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องศา และกล้อง Periscope สาม เท่า ความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งส่วนหนึ่งจุดสี่ นิ้ว รูรับแสง หนึ่งจุดแปดแปด มีระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ให้กล้องหน้าคู่ที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล รูรับแสง สองจุดศูนย์ และเลนส์ ทรี ดี Depth ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หนึ่งร้อย วัตต์แบบเสียบสาย และ แปดสิบ วัตต์แบบไร้สาย สมาร์ทโฟน Honor Magic เจ็ด RSR Porsche Design มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม สิบหก กิก รอม ห้าร้อยสิบสอง กิก มีราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท และรุ่นแรม ยี่สิบสี่ กิก รอม หนึ่ง เทราไบต์ มีราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณ สี่หมื่นสองพัน บาท โดย Honor Magic เจ็ด RSR Porsche Design จะเริ่มวางจำหน่ายที่ประเทศจีน วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ครับ